สรุป สำหรับการทำจิตให้ว่างๆ ปล่อยวางว่างเปล่าก่อนการบรรลุถึงองค์ฌานนิโรธสมาบัติได้นั้น หรือก่อนการบรรลุเข้าสู่พระนิพพานได้นั้น มันเป็นเพียงระดับกำลังฝึกหัดดัดนิสัยของตนให้อยู่ในกรอบแห่งศีลสมาธิปัญญาแบบระดับพื้นๆ เป็นเบื้องต้นของการปฏิบัติเท่านั้น หรืออยู่ในระดับการหักห้ามจิตใจ กดเอาไว้ ข่มเอาไว้เสียก่อน เหมือนกับชาวโลกทั่วๆไป จัดอยู่ในระดับกำลังฝึกหัด ให้มีสติสำรวมระวังตามอายตนะทั้งหกเท่านั้น เปรียบเสมือนหนึ่งคอยระวังรักษาสมบัติพัสถาน หรือเปรียบเสมือนหนึ่งการอยู่เวรอยู่ยาม คอยป้องกันไม่ให้โจรผู้ร้าย มันเข้ามาขโมยเอาสิ่งของเท่านั้น มันไม่ใช่ระดับตัดหัวมหาโจรแต่ประการใด หรือเปรียบเสมือนหนึ่ง เหล่าทหารหาญถือปืนประจำการรายล้อมป้องกันกำแพงเมืองเอาไว้ เพื่อไม่ให้ข้าศึกมันจู่โจมบุกรุกเข้ามาเท่านั้นเอง มันไม่ใช่ระดับตัดหัวขุนพลผู้ก่อกบฏต่อแผ่นดินแต่ประการใด และมันไม่ใช่ระดับอริยศีล อริยสมาธิ อริยปัญญา ที่จะมาผนึกกันเข้ากลายเป็นอริยมรรคสมังคี ที่จะมีอานุภาพพุ่งทะยานเข้าไปประหารอาสวะกิเลสแล้ว ให้ความคิดดับลงทรงอานุภาพเป็นองค์ฌานนิโรธสมาบัติได้เลย และมันก็ไม่ใช่ธรรมะในระดับที่จะให้เกิดเป็นสุญญตวิโมกข์ และอนิมิตตวิโมกข์ และอัปปนิหิตวิโมกข์แต่ประการใด และมันก็ไม่ใช่ธรรมะในระดับที่จะให้ถึงวิมุตติหลุดพ้นไปจากกองทุกข์กองกิเลสไปได้เลย ฉะนั้น เมื่อท่านรู้ระดับของธรรมะ หรือรู้ระดับการปฏิบัติธรรมให้ถูกต้องแล้ว ต่อแต่นี้ไป ถ้าหากท่านผู้ใดมีวาสนาบุญญาธิการ หรือมีสมภารบารมี อินทรีย์อันแก่กล้า ได้ปฏิญาณตนเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมตามกฎตามเกณฑ์ตามวิถีทางให้ถูกต้องอย่างเด็ดเดี่ยว อย่างเอาเป็นเอาตาย จนได้บรรลุถึงองค์ฌานนิโรธสมาบัติ หรือได้บรรลุถึงอนุปาทิเสสนิพพานธาตุได้แล้ว เมื่อท่านบรรลุถึงอานุภาพของพระอมตะธรรมดังว่ามานี้ อันคำว่าปล่อย อันคำว่าวาง อันคำว่าจิตว่าง อันคำว่ายึดมั่นถือมั่น และคำว่าไม่ยึดมั่นถือมั่น ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ จะไม่เกิดมีมาแผ้วพานราวีในรัศมีมณฑลอานุภาพของพระอมตะธรรมที่ท่านถึงนั้นเลย เมื่อท่านบรรลุถึงอานุภาพขององค์ฌานนิโรธสมาบัติได้แล้ว มันจะไม่มีสภาวะของอะไร ที่คอยจะไปปล่อยอะไร วางอะไรใดๆทั้งสิ้น และมันจะไม่มีสภาวะของอะไร ที่คอยจะไปยึดมั่นถือมั่นอะไรใดๆทั้งสิ้น และไม่มีสภาวะของอันใด ที่จะคอยบอกว่า นี่แหละเป็นจิตว่างๆ ปล่อยๆวางๆใดๆทั้งสิ้น เพราะนั่นคือ การสำฤทธิ์ผลด้วยอานุภาพความมหัศจรรย์ของสุดยอดพระอมตะธรรม อันวิเศษบริสุทธิ์ผุดผ่องที่เจิดจ้าอยู่เช่นนั้น มาดแม้นจะเป็นมวลหมู่ เสน่ห์มายาของเหล่าเทวากามทิพย์ รูปทิพย์ อรูปทิพย์ หรือมาดแม้นจะเป็นอานุภาพของมวลหมู่มนทินทิพย์จากเทวโลก พรหมโลก ก็ไม่อาจมาแผ่วผ่านราวีในรัศมีมณฑลอานุภาพของพระอมตะธรรม อันเป็นกรรมสิทธิ์ของท่านนั้นได้เลยเป็นอันขาด นี้แหละ คือการปล่อยที่แสนประเสริฐ นี้แหละ คือการวางที่แสนประเสริฐ นี้แหละ คือจิตว่างที่แสนประเสริฐ นี้แหละ คือการไม่ยึดมั่นที่แสนประเสริฐ นี้แหละ คือการไม่ถือมั่นที่แสนประเสริฐ เลิศล้นยิ่งกว่าโลกทั้งสาม คือเลิศล้นยิ่งกว่ามนุษย์โลก เทวโลก พรหมโลก นี้แหละ คืออานุภาพของน้ำอมฤตธรรมอันวิเศษสูงสุดล้นฟ้าล้นแผ่นดิน ขององค์เอกสัพพัญญูสัมมาสัมโพธิญาณซึ่งเป็นศาสดาเอกของโลก